สวัสดีครับ ผมนายธนากร กลิ่นคำหอม ชั้นปวชสองทับหนึ่งแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมาสอนการต่อหุ่นยนต์แบบยังไม่ลงอุปกรณ์กันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการติดมอเตอร์เข้ากับแผงนะครับ อันดับแรกก็คือเอามอเตอร์วางไว้ที่แผงแล้วติดกับตัวล็อกมอเตอร์ อันดับแรกให้ใช้ตัวล็อกมอเตอร์สอดเข้าไปที่รูในแผง เอาแผ่นล็อกติดเข้าอีกข้างของมอเตอร์
เฮ้ยรถมึงไปคนละข้างเลยออฟ
จากนั้นนำน็อตตัวผู้สอดเข้าไปในรูของมอเตอร์ จากนั้นนำน็อตตัวเมียใส่เข้าเข้ากับปลายของน็อตตัวผู้ขันให้แน่น ทำแบบนี้ทั้งกับมอเตอร์ทั้งสี่ตัว เมื่อติดตั้งมอเตอร์เสร็จขั้นตอนต่อไปคือการใส่เฟืองกับมอเตอร์ทั้งสี่ตัว ขั้นตอนต่อไปคือการเอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งประกบกับตัว
ถ้าน็อตตัวเมียใส่ก่อน
หุ่นยนต์ นำน็อตตัวเมียใส่เข้าไปที่ระหว่างแผ่นด้านบนกับแผ่นด้านล่าง
จากเมา
ใส่ให้ครบทั้งหกตัว ใช้น็อตตัวผู้ขันที่ปากของน็อตตัวเมียทั้งหมดหกตัว ขั้นตอนต่อไปนำน็อตตัวเมียตัวเล็กขันเข้าปลายของน็อตตัวเมียสีทอง
ทำเอง
ทั้งหมดหกตัว
มันเป็นคนเขียนชื่อผิด
เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
แค่สองคนตอนหนึ่งคนใช่ไม่แค่สองตอน